อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เราจะมาสอนเรื่องครนและก็หรมกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ หนูชื่อนางสาวนุรีนาเวและชั้นม.5/11 เลขที่ 13 ค่ะ
ชื่อนางสาวอิซานกาซาบุสุเลขที่ 30 ค่ะ ชั้นม.5/11 ค่ะ
ชื่อนางสาวอมารินานิเร่ค่ะ เลขที่ 40ม.5/11 ค่ะ 2 1 2 2 4โอ้ยเครียดพรุ่งนี้สอบจะเอาอะไรไปสอบวะเนี่ย ใครก็ได้ช่วยฉันที
นี่เธอนั่งบ่นอะไรหรอ
มานั่งนี่มานั่งนี่มา นี่ไอซานพรุ่งนี้เรามีสอบ
สอบเรื่องอะไร
หรมกับครนแต่แบบเราไม่เข้าใจเลยอาจารย์ก็สอนไม่เข้าใจเลยเรา อิซานช่วยสอนเราหน่อยนะ
โอเค โอเค ได้ เดี๋ยวเราไปสอนกัน
งั้นเราไปเรียนกันไปเลย ฮัลโหล นี่ฟิดดาวใช่ไหมฟิดดาวนี่อีสานจะติววิชาคณิตให้จะติวไหม ถ้าไม่ติวเราติวต่อไม่รอแล้วนะบาย
Ni buat beno kena pergi lah. Oh, ya. Oh, hujan-hujan nak gitu. Ah, gih.
สอบเป็นปะ
Itu kata Allah, Masya Allah. Ni bitu mah hitam ni. Ha, lupa ya Amom. ดิฉันชื่อนางสาวฟิรดาวสเตเวนะคะ เลขที่18นะคะ
เออเราขอถามก่อนเนี่ยแล้วครนมันคืออะไรอะแล้วก็หรมมันคืออะไร
มาเดี๋ยวเราจะบอกครนก่อนนะครนเรียกอีกชื่อว่าคูณร่วมน้อย หมายถึงตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดครนจะเกิดขึ้นเมื่อมีจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป
เอาแล้วหรมอ่ะ
หรมก็คือการหารร่วมมากจำนวนนับที่มีค่ามากที่สุด
อ๋อ อืมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีช่วยสอนแบบวิธีมันแบบนี้หน่อยนะ
โอเคได้เลย การหาครนสามารถหาได้หลายวิธี วิธีที่1คือการหาตัวประกอบ การหาตัวประกอบก็คือการหาจำนวนที่นับที่กำหนดมาให้เป็นตัวประกอบจำนวนใดบ้าง แล้วก็2หาตัวคูณร่วมของข้อที่1แล้วก็ข้อที่3นำตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดในข้อ2เป็นครน
ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคือจงหาครนของ 12 กับ 18 เริ่มแรกเราเอาตัว 12 ก่อนนะคะ ตัว 12 ประกอบไปด้วย 12 24 36 48 เราเอามาแค่ 4 ตัวก็ได้นะคะ เรามาทำตัวที่ 2 คือ 18 นะคะ ก็จะมีตัวประกอบไปด้วย 18 36 54 และ 72 ค่ะ เรามาดูครนนะคะครนคือตัวที่ซ้ำกันนะคะ มีทั้ง 2 มีทั้ง 18 และ 12 นะคะ ก็คือ
36
ดังนั้นครนข้อนี้ก็คือ
ใช่ไหมคะ
36 ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
วิธีที่ 2 จะเป็นวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ข้อที่ 1 แยกตัวประกอบของจำนวนนับที่กำหนด ข้อที่ 2 พิจารณาจากข้อ 1 ว่าจำนวนใดซ้ำกันบ้าง ข้อที่ 3 นำจำนวนที่ได้ในข้อ 2 คูณกัน แล้วก็ส่วนข้อที่ 4 ผลคูณที่ได้จากข้อ 3 จะเป็นครนค่ะ
เอามาดูวิธีที่2นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็คือตัวอย่างก็คือเอาจำนวนของตัววิธีที่1นะคะ ก็คือ 12 กับ 18 เหมือนเดิม แล้วก็เอา 12 12 ก็จะมี 2 คูณ 3 คูณ 2 ส่วน 18 ก็จะมี 2 คูณ 3 คูณ 3 แล้วก็เราเอาตัวที่เหมือนกันมา 1 ตัว ก็คือมี 2 คูณ 3 แล้วก็คูณ 2 คูณ 3 กรณีที่ไม่เหมือนกันเราก็ยกมาเลยนะคะ ถ้าเหมือนกันก็เอาแค่ตัวเดียว มันก็จะได้ 36 วิธีนี้จะแบ่งเป็น 2 ค่ะ บางคนก็จะใช้ต้นไม้ก็ได้นะคะ ก็คือแยก 4 มันสามารถแยกได้อีกก็คือ 2 2 แล้วก็เรามาแยก 18 นะคะ ก็คือ